แต่ถ้าบอลเนี่ยมันอยู่ในมือของโอนาน่าแล้วแล้วโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระแทกโดนฝั่งตรงข้ามชนเนี่ยแล้วบอลเข้าประตูไปอันนี้คือฟาวล์อันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ใหม่นะครับสวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมนิวนะครับก็จบไปแล้วในเกมที่แมนยูเนี่ยออกไปเยือนวูฟแล้วแพ้สองประตูต่อศูนย์แน่นอนช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงนับหนึ่งใหม่มันเป็นช่วงที่กำลังต้องสร้างทีมใหม่ไอการแพ้เยอะแพ้บ่อยแพ้หลายนัดติดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลอย่างเราเนี่ยต้องทำใจไว้เลยนะครับอ่ะการแพ้วูฟครั้งนี้นะครับเป็นการแพ้สามนัดติดแล้วไอการแพ้สามนัดติดเนี่ยมันเป็นครั้งแรกในยุคของรูเบน อโมริมนะครับโอเควันนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องพูดหลายอย่างเลยนะครับเรื่องแรกเนี่ยก่อนที่จะไปเข้าเรื่องหลักกันขอพูดถึงมาคัสแรชฟอร์ดนิดนึงนะครับคือแรชฟอร์ดเนี่ยวันนี้นะครับก็ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองแล้วเป็นเกมที่สามที่มาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับมันเป็นเรื่องที่ดูจะผิดปกติเพราะแรชฟอร์ดเนี่ยอ่ะย้อนกลับไปก่อน recap กลับไปก่อนแรชฟอร์ดนะครับย้อนกลับไปตอนขึ้นชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า แล้วเดบิวต์เกมแรกในเกมที่เจอกับมิดเทแลนด์ในยูโรปาลีกเกมนั้นนะครับแรชฟอร์ดเนี่ยลงมายิงสองประตูซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนเนี่ยผมว่าหลายคนยังจดจำกันได้ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดก็อยู่ติดทีมชุดใหญ่มายาวนานเก้าปีเลยนะครับแต่ถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแรชฟอร์ดเนี่ยอยู่กับทีมมายี่สิบปีแล้วรวมตอนอยู่ชุดเยาวชนนะครับตอนที่อยู่กับชุดใหญ่มาเนี่ยเก้าปีจนถึงยุคปัจจุบันนะครับไม่มีชื่อตัวจริงก็ตัวสำรองไม่มีนะครับมาโดน drop สามนัดติดสี่นัดติดเนี่ยแต่พอยุคของรูเบน อโมริมสามนัดล่าสุดแรชฟอร์ดโดน drop ไปสามเกมไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตลาดมกราคมนี้เนี่ยแรชฟอร์ดโดนปล่อยแน่นอนนะครับคือการที่ไม่ให้นักเตะเนี่ยอยู่แม้กระทั่งตัวสำรองเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าโค้ชหรือว่าทีมเนี่ยกำลังเก็บนักเตะเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บเพื่อไม่ให้ฟกช้ำดำเขียวเพื่อให้ปล่อยได้ในตลาดมกราคมนี้และไม่เสียราคานะครับสรุปคือแรชฟอร์ดเนี่ยไปแน่นะครับตลาดมกราคมนี้ทีนี้เนี่ยก็มาเข้าเรื่องหลักเรื่องแรกกันเลยนะครับคือเรื่องของรูปแบบการเล่นแต่มันต้องแบ่งเป็นครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับเพราะครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยรูปแบบการเล่นมันต่างกันเลยมันหนังคนละม้วนเลยนะครับรูปแบบการเล่นในครึ่งแรกเนี่ยคือเน้น press แดนบนนะครับแล้วก็เน้นออกปีกซ้ายออกปีกขวาเพื่อให้กองกลางของวูฟเนี่ยมันโล้ลายมาพอกองกลางของวูฟมันโล้ลายไปโล้ลายมานะครับเมื่อแดนกลางมันหลวมมันเกิดช่องว่างเนี่ยแมนยูนะครับมักจะแทงเข้ากลางและไปทำชิ่งหนึ่งสองมั่งไปเล่นจังหวะเดียวมั่งในแดนกลางและเพื่อหาโอกาสในการเล่นในกรอบเขตโทษเพื่อหาจังหวะเล่นจังหวะเดียวหรือว่าสองจังหวะในกรอบเขตโทษนะครับนี่คือรูปแบบการเล่นคร่าวๆของแมนยูในครึ่งแรกถัดมารูปแบบการเล่นในครึ่งหลังนะครับคือครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนลงมาเน้นรัดกุมมากขึ้นนะครับเพราะใบแดงของบรูโน่ แฟร์นันด์สที่เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่หนึ่งนาทีนะครับก็โดนใบแดงไอตอนที่รูเบน อโมริมเนี่ยไปแก้ตอนพักครึ่งมาเนี่ยมันก็พังคืนลงมาเลยภายในระยะเวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวจังหวะของบรูโน่ แฟร์นันด์สเนี่ยเดี๋ยวไปพูดแยกอีกทีนึงนะครับใครที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์และมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็เม้นต์กันมาได้นะครับถัดมาก็ขอพูดสิ่งดีๆบ้างนะครับมันก็ยังมีสิ่งดีๆแม้กระทั่งเกมนี้เนี่ยมันแพ้ สองศูนย์ นะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยและมันดูจะพัฒนาขึ้นนะครับคือเรื่องของ การเล่นบอลสั้น คือแมนยูเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเล่นบอลสั้นเนี่ยโอ้โหโคตรห่วยบรมเลยนะครับเล่นบอลสั้นจ่ายกันสั้นๆแค่ สามสี่ เมตรเนี่ยบางทียังจ่ายเกินจ่ายขาดจ่ายน้ำหนักแรงไปจ่ายไม่ตรงเพื่อนนะครับแต่ปัจจุบันนะครับผมมองว่าเออมันดูพัฒนาขึ้นมันดูดีขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันดูมั่นใจมากขึ้นนะครับไอการเล่นบอลสั้นของแมนยูในยุคของรูเบน อโมริมส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนนะครับตอนแรกเนี่ยยุคของเทนฮากน่าจะขัดใจน่าจะหงุดหงิดใจนะครับคือเรื่องของการคืนหลังยุคของรูเบน อโมริมเนี่ยเอาเกมนี้นะครับปัจจุบันล่าสุดคือผมไม่ค่อยเห็นการคืนหลังนะครับคือบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นขึ้นหน้าไม่ว่าจะบอลเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของสนามแต่มันต้องขึ้นหน้าตลอดนะครับไม่ใช่มาเซตในแดนหลังแล้วก็เคาะไปเคาะมาแล้วแม่งก็เสียบอลไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับถัดมาเรื่องที่สามนะครับคือการเล่นบอลแคบๆเนี่ยดีขึ้นในเกมนี้นะครับหลายจังหวะเลยที่ผมสังเกตนะตอนโดน press เนี่ยแล้วแก้กันมาได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโหพอโดน press ทีนึงนะครับมันลนลานมันจ่ายมั่วๆบางทีเนี่ยก็เตะมั่วๆสาดมั่วๆโดนสวนกลับมาอีกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็มองว่าเออการเล่นบอลแคบๆการแก้ press เนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่เนี่ยที่มันดูจะพัฒนาและมันน่าชมขึ้นคือเรื่องของ character ของรูเบน อโมริมนะครับคือแน่นอนตอนที่รูเบน อโมริมเนี่ยมาคุมแมนยูใหม่ๆตอนที่เจอกับอิปสวิชนะครับแล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมนั้นผมจำไม่ดีเลยทุกครั้งที่รูเบน อโมริมเนี่ยจะออกมายืนข้างสนามจะออกมายืนตรงเขตเทคนิคมักจะเอาเสื้อเนี่ยโหยัดกางเกงล้วงไปล้วงมาคลิปก่อนเนี่ยผมก็บอกไปเออมันบุคลิกดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มันก็จะมีพวกที่โอ้โหดราม่าแบบจะเป็นจะตายดูเหมือนเป็นครอบครัวของรูเบน อโมริมนะครับอ่ะแต่พอปัจจุบันนะครับรูเบน อโมริมเนี่ยเออดูบุคลิกดีขึ้นดูมีราศีดูทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นหมดอันนี้ชมจากใจเลยนะครับคือเกมนี้เนี่ยมันดูมีความเป็นผู้นำมากขึ้นตอนโดนนำเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเอาทำหน้าท้อถอดสีถอดใจแต่ดูแบบว่าพร้อมที่จะกลับมาเสมอพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยตลอดเวลาก็ขอชมบุคลิกของรูเบน อโมริมนะครับส่วนข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังคงมีอยู่ไม่ว่าจะยุคไหนเนี่ยอันนี้ยกเรื่องของลูกเตะมุมไปก่อนเดี๋ยวพูดอีกทีนึงแต่เรื่องที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องของการเสียบอลกลางทางนะครับอีกอย่างนึงคือรูเบน อโมริมเนี่ยแน่นอนเล่นหลังสามใช่ไหมแล้วพวกแบ็คเนี่ยมันต้องเติมสูงอ่าตอนที่ทำเกมกันอยู่ตอนที่กำลังเคาะกันแดนกลางออกปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมักจะไปทำเสียแล้วโดนโต้กลับไวทีนี้นะครับไอ้พวกแบ็คซ้ายแบ็คขวามันลงมาไม่ทันแล้วกลางสามตัวเนี่ยมันก็ไม่สามารถยืดสนามยืดไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันออกมาได้ไม่งั้นตำแหน่งมันจะเสียไอ้สามคนนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปกระจุกกันอยู่ตรงกลางแล้วภาพที่เห็นบ่อยๆนะครับคือปีกซ้ายปีกขวาแม่งเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วไม่มีใครเข้าเลยไม่มีใครไปบังบีบมุมเลยนะครับนี่ก็เป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่หายยังแก้ไม่ตกอยู่ส่วนเรื่องหลักเรื่องที่สองเนี่ยก็คือใบแดงของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับคือจังหวะนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมชอบบรูโน่แล้วก็เป็นทีมที่ผมเชียร์เลยเข้าข้างไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่พอไปย้อนดูย้อนหลังเนี่ยจังหวะนี้นะครับมันไม่ควรโดนใบแดงเลยเพราะว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สครับแน่นอนเข้าฟาวไหมถามว่าฟาวไหมฟาวจริงแต่ความอันตรายเนี่ยมันไม่ถึงกับจังหวะที่จะเป็นใบแดงนะครับส่วนกรรมการเนี่ยก็ดูมั่นใจกับใบแดงใบนี้มากเลยไม่มีการย้อนหลังไม่มีการเช็ค วี อาร์ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยเขาอาจจะ ยืนยันอาจจะ confirm อาจจะคุยกับห้อง วี เอ อาร์ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูหลังเกมกันสักประมาณวันสองวันว่า ไอ พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยหรือคณะกรรมการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะออกมาแถลงอะไรไหมนะครับ จะออกมาขอโทษไหมหรือจะออกมาอธิบายเพิ่มเติม อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับ ถัดมามาที่เรื่องหลักเรื่องที่สามนะครับ คือไอ้จังหวะที่ตอนโดนนำ หนึ่งศูนย์ ไอ้จังหวะที่ตอนเปิดมุมเข้ามาแล้วมันล้นเข้ามาจนเป็นประตูนะครับ จังหวะนี้เนี่ย หลายภาคส่วนเลยมันต้องโดนตำหนินะครับ อย่างแรกเลยคืออังเดรโอนาน่าที่ต้องโดนตำหนิอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของกองหลังที่ไม่ดูไม่ละเอียดนะครับ เป็นเรื่องที่เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของอังเดรโอนาน่าที่ต้องตำหนิ คือจังหวะนั้นนะครับ อันนี้ขอเกริ่นก่อนว่าจังหวะนี้เนี่ยไอตอนที่ตัวรุกของวูฟเนี่ยมันไปกระแทกมันไปดันมันไปรบกวนอังเดรโอนาน่าเนี่ยมันยังไม่ฟาวนะครับ แต่ถ้าบอลเนี่ยมันอยู่ในมือของโอนาน่าแล้ว แล้วโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระแทกโดนฝั่งตรงข้ามชนเนี่ยแล้วบอลเข้าประตูไปอันนี้คือฟาวอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ใหม่นะครับ แต่จังหวะเนี่ยคือ อังเดรโอนาน่านะครับอ่ะกำลังรอรับลูกเตะมุมมาอยู่ ทีนี้ไอ้ฝั่งตรงข้ามตัวรุกของวูฟแฮมตันเนี่ยมันก็มาชนมาเบียดมาแบบรบกวนสารพัดอันนี้มันก็เรื่องปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยอังเดรโอนาน่ามันก็ไม่ผลักมันก็ไม่อะไรเลย ไม่เรียกกองหลังมาให้แยกไอ้ตัวรุกที่มันกำลังรบกวนกำลังปั่นประสาทอังเดรโอนาน่าเนี่ยให้ออกไปนะครับ คือมันก็ปล่อยไว้แบบนั้นนะให้สองตัวนั้นมันไปคุมอังเดรโอนาน่าไว้อยู่อ่ะพอเปิดเข้ามาไอ้สองตัวนี้มันก็กวนต่อจนอังเดรโอนาน่านะครับไม่สามารถกลับตำแหน่งที่มันสามารถเซฟลูกเปิดมุมได้ อันนี้คือเรื่องที่ต้องตำหนิของอังเดรโอนาน่านะครับเรื่องแรกเลย เรื่องที่สองเนี่ยคือกองหลังกองหลังเนี่ยมันก็ไม่สังเกตนะครับว่าไอ้ฝั่งตัวรุกตัวรุกของวูฟแฮมตันเนี่ยมันกำลังรบกวนมันกำลังปั่นประสาทอังเดรโอนาน่าอยู่เออแทนที่จะมาแยกจะมาดึงออก แต่กลับไปประจำตำแหน่งตัวเอง แต่อาจจะประจำตำแหน่งตัวเองอันนี้เข้าใจได้ แต่จังหวะเนี่ยมันเป็นจังหวะจำเป็นที่ต้องออกจากตำแหน่งตัวเองมาก่อน เพื่อมาป้องกันผู้รักษาประตูนะครับ อันนี้ก็ต้องตำหนิกองหลังที่ไม่ละเอียดไม่เช็ค อย่างที่สามคือสิ่งที่ทั้งกองหลังทั้งอังเดรโอนาน่าต้องโดนตำหนิทั้งคู่คือเรื่องของการสื่อสารนะครับ คือทั้งสองคนทั้งสองตำแหน่งนี้เนี่ยมันไม่มีการสื่อสารกันเลยเออแทนที่จะบอกกันหน่อยอังเดรโอนาน่าแทนที่จะบอกหน่อยเออเฮ้ยแม็กควายเฮ้ยมาร์ติเนสโดนประกบอยู่เนี่ยมึงมาช่วยดึงไอ้พวกนี้ออกหน่อยดิกองหลังเนี่ยมันก็ไม่หันมาดูเลยว่าเออประตูเนี่ยมันโดนรบกวนอยู่หรือเปล่า ถ้าโดนรบกวนอยู่มันก็ต้องมาช่วย นี่นะครับมันก็คือปัญหาและอย่างหนึ่งคือลูกเตะมุมลูกกลางอากาศเนี่ยมันคือปัญหาของแมนยูมาโอ้โหยุคไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเหมือนจะยุคประมาณสักสิบปีก่อนได้แล้วมันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานมากแล้วนะครับจนแบบผมแม่งเอียนมากเลยไอ้ไอ้ปัญหาแบบนี้เนี่ย นะครับสุดท้ายวันนี้ก็มีให้เห็นนะครับไอ้ลูกเตะมุม แล้วเป็นประตูเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ เดิมๆนะครับพูดเป็นสิบคลิปแล้วไอ้ปัญหาเดิมๆปัญหาเรื่องเตะมุมเนี่ย <sighs> ถัดมาก็เป็นเรื่องหลักเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายนะครับที่จะพูดในคลิปนี้คือจังหวะที่โดนสองประตูต่อศูนย์จังหวะนี้นะครับมันก็เป็นจังหวะที่เริ่มจากกานาโชนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากจะไปว่าอะไรเพราะจังหวะเนี่ยมันก็จวนตัวมันก็สุดวิสัยจริงๆนะครับไอ้จังหวะเนี่ยกานาโชเนี่ยก็แน่นอนครองบอลอยู่แล้วก็ไปทำเสียบอลนะครับอย่างหนึ่งนะครับคือเพื่อนเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยวิ่งทำทางมันไม่ได้แบบว่าพยายามโลกไปยืดสนามออกไปเพื่อให้กานาโชเนี่ยมันมีตัวเลือกมากขึ้นแต่แน่นอนพอเพื่อนมันไม่ยืดสนามเนี่ยกานาโชมันก็ต้องเล่นเองนะครับพอเล่นเองเนี่ยเอาบอลไปเสียก็เรียบร้อยนะครับโดน วังฮีชานปลดล็อกเป็นประตูแรกของวังฮีชานในฤดูกาลนี้อีกคือแมนยูแม่งเป็นประเภทที่แบบว่าใครสถิติไม่ดีใครกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เนี่ยพร้อมจะปลดล็อกให้เขาเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับโอเคครับก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็กดติดตามกดไลค์และใครมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นต์กันมาได้นะครับแต่ขอความสุภาพนิดนึงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ